สวัสดีค่ะ Student กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยกันอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา เราไปทำลับสมองที่แอปพลิเคชัน WordWall กันก่อนค่ะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เรื่องเครื่องหมายวรรคตอน คือเครื่องหมายที่ใช้เขียนกำกับคำ กลุ่มคำ ประโยค หรือข้อความ ให้เด่นชัด เพื่อให้อ่านได้ถูกต้อง และช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายได้ชัดเจนขึ้น ในภาษาไทยมีเครื่องหมายวรรคตอนใช้อย่างหลากหลาย เรามาดูเครื่องหมายวรรคตอนกันนะคะ ไม้ยมก การใช้ ใช้เพื่อต้องการให้อ่านคำนั้นซ้ำ เช่น เด็กเล็ก เครื่องหมายไม้ยมก อ่านว่าเด็กเล็กๆ เครื่องหมายไปยานน้อย การใช้ ย่อคำหรือละคำ กรุงเทพ เครื่องหมายไปยานน้อย คำเต็มคือ กรุงเทพมหานคร เครื่องหมายไปยานใหญ่ การใช้ละข้อความข้างท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งยังมีอีกมาก เช่น สิ่งของที่ซื้อขายกันในตลาด มีเนื้อสัตว์ ผัก น้ำตาล น้ำปลา และอื่นๆ เครื่องหมายอัญประกาศ การใช้ ใช้เพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความนั้นเป็นคำพูดหรือความนึกคิด ใช้เพื่อเน้นคำหรือข้อความนั้นให้เด่นชัดขึ้น เครื่องหมายอัศเจรีย์ การใช้ ใช้เขียนหลังคำอุทาน หรือการเลียนเสียงธรรมชาติ เช่น โครม ปัง อือหือ มากจังเลย โอ๊ย เจ็บ เครื่องหมายนักขลิขิต การใช้ ใช้กันข้อความที่บอกที่มาของคำหรือข้อความเช่น ชรี เครื่องหมายนักขลิขิต มีคำว่ากร ใช้บอกลำดับข้อ เช่น หนึ่ง เครื่องหมายนักขลิขิต ก เครื่องหมายนักขลิขิต เครื่องหมายยติภังค์ การใช้ เสมา อ่านว่า เสมา เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ เครื่องหมายยติภังค์ สิบจุดสามศูนย์ น อ่านว่า เวลา เก้านาฬิกา ถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ใช้เขียนแสดงลำดับย่อย เครื่องหมายสัญญประกาศ การใช้ ใช้ขีดไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษ เช่น หลักการอ่านตัวเลข มีตีพิมพ์รวมอยู่ในหนังสือ อ่านอย่างไร เขียนอย่างไร เครื่องหมายทับ การใช้ ใช้ขีดหลังจำนวนเลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหม่ เช่น บ้านเลขที่ ห้าสิบหก เครื่องหมายทับ สามร้อยสี่สิบสอง อ่านว่า บ้านเลขที่ ห้าสิบหกทับสามร้อย สี่สิบสอง เครื่องหมายมหัพภาพ การใช้ ม เครื่องหมายมหัพภาพ ค เครื่องหมายมหัพภาพ คำเต็มว่า มกราคม เก้า เครื่องหมายมหัพภาพ สามสิบ น เครื่องหมายมหัพภาพ อ่านว่า เก้านาฬิกาสามสิบนาที สอง เครื่องหมายมหัพภาพ สามสี่ห้า อ่านว่า สองจุดสามสี่ห้า เราไปดูการ์ตูนเพื่อเป็นการสรุปทบทวนเรื่องเครื่องหมายวรรคตอนกันอีกรอบนะคะ ไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ Student
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้ง ในคาบนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องเครื่องหมายนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราตามมาดูพร้อมๆกันเลยครับ
พ่อคะ นอกจากเครื่องหมายไม้ยมก ไปยานน้อย ไปยานใหญ่ อัญประกาศ และนักขลิขิตแล้ว ในภาษาไทยยังมีเครื่องหมายอื่นอีกไหมคะ
มีสิลูก แล้วพลอยรู้จักเครื่องหมายทั้งห้าจากไหนลูก
ครูการดาเพิ่งสอนวันนี้ค่ะพ่อ
ถ้าอย่างนั้นพ่อจะบอกเพิ่มให้อีกห้าเครื่องหมายนะลูก เดี๋ยวพ่อไปหยิบหนังสือมาก่อนนะ
ค่ะ
ได้หนังสือแล้วเรามาดูกันเลยนะลูก เริ่มจากเครื่องหมายนี้ เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายอัศเจรี เครื่องหมายอัศเจรีนี้เราใช้เขียนหลังคำอุทานเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึก เช่น ชัยโย ช่วยด้วย เครื่องหมายต่อมาคือเครื่องหมายนี้นะลูก เครื่องหมายนี้เรียกว่ายัตติพัง
แล้วเครื่องหมายนี้ใช้ทำอะไรคะ
เครื่องหมายยัตติพังนี้ใช้ได้สองแบบ ในแบบแรกคือใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน เช่น ปลาปักกะเป้าออกเสียงว่าปลาปักกะเป้า ยกตัวอย่างอีกคำนะลูก
ค่ะคุณพ่อ
สวัสดี ออกเสียงว่า สวัสดี ส่วนการใช้ในแบบที่สองก็คือ ใช้แทนคำว่า หรือ ถึง และกับ เช่น พักเที่ยงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ซึ่งเราจะอ่านว่า พักเที่ยงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ยกตัวอย่างอีกคำนะลูก คุณยายจะมาพักกับเราอยู่ในราวสองหรือสามวัน ซึ่งเราจะอ่านว่า คุณยายจะมาพักกับเราอยู่ในราวสองหรือสามวัน เครื่องหมายต่อมาคือ เครื่องหมายที่มีลักษณะแบบนี้
เหมือนกับยัตติพังเลยนะคะ แต่ยาวกว่า
ใช่แล้วลูก เครื่องหมายนี้เรียกว่าสัญญาประกาศ แต่นอกจากจะยาวกว่ายติพังแล้ว ตำแหน่งก็ยังต่างกันด้วยนะ
อย่างไรเหรอคะ
สัญญาประกาศจะใช้ขีดเส้นใต้ข้อความที่สำคัญ เช่น คุณย่าเกิดวันพุธและชอบดอกพุธ เราเรียกผักที่ปลูกริมรั้วซึ่งไม่มีสารพิษว่า ผักปลอดสาร เครื่องหมายต่อมาคือ เครื่องหมายแบบนี้
เครื่องหมายนี้เรียกว่าเครื่องหมายทับใช่ไหมคะ
เก่งมากลูก เครื่องหมายทับนี้ใช้เขียนหลังจำนวนตัวเลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่ เช่น ปสามทับหนึ่ง ออกเสียงว่า ประถมศึกษาปีที่สามทับหนึ่ง บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหก ออกเสียงว่า บ้านเลขที่ เก้าสิบห้าทับหก และเครื่องหมายสุดท้ายก็คือเครื่องหมายนี้
อ๋อ เครื่องหมายจุดนั่นเอง
ไม่ใช่นะลูก เครื่องหมายนี้ไม่ได้เรียกว่าเครื่องหมายจุด แต่เรียกว่าเครื่องหมายมหัพภาค เครื่องหมายมหัพภาคนี้ใช้เขียนกำกับอักษรย่อ เช่น คศ ย่อมาจากคริสต์ศักราช พศย่อมาจากพุทธศักราช รู้จักเครื่องหมายทั้งห้าชนิดแล้ว คราวนี้พลอยลองเขียนเครื่องหมายทั้งห้าให้พ่อดูสิลูก
ได้ค่ะพ่อ
น้องๆได้รู้จักเครื่องหมายถึงสิบประเภทแล้ว ก็อย่าลืมใช้ให้ถูกต้องกันด้วยนะครับ เพราะบางเครื่องหมายมีลักษณะคล้ายกัน แต่การใช้ต่างกัน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
แบบฝึกหัดหน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ อันนี้หน้าตัวอย่าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะ หน้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ สำนวนไทยวันนี้เสนอคำว่า จับแพะชนแกะ หมายความว่า ทำอย่างขอไปที ทำเพื่อให้เสร็จพ้นพ้นตัว ไม่ได้อย่างนี้ก็จะเอาอย่างนั้นเข้าแทนเพื่อให้ลุล่วงไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ